กัน Life in Denmark สวัสดีค่ะ วิธีสแกน scammer แบบง่ายๆจ้ะ ไม่ต้องไปเสียเงินจ้างเขาเป็นพันเป็นหมื่นนะคะ เหมือนเราไปจ้างให้เขาเข้าไปในเว็บเดท เพื่อที่จะไปสแกนคนมาให้เรานะคะ ตอนแรกพี่กันก็คิดว่า เขา มีเครือข่ายหรือเป็นคนดังหรือเป็นคนที่รู้จักฝรั่งมากมาย ซึ่งมีคนพร้อมที่จะมาเดทกับเราแล้วนะคะ ที่ไหนได้นะคะ เข้าไปสแกนในเว็บเดทนะคะ แล้วก็สแกน ใครก็ไม่รู้นะคะมาให้เรานะคะ แล้วเราจะไปเสียเงินเพื่อนะคะ อันนี้พี่กันมีเทคนิคง่ายๆนะคะ ในการสแกน scammer นะคะ หนึ่งเลยนะคะ เวลาเราเข้าไปในเว็บเดทนะ ให้เราดูให้เราสังเกตนะคะ ถ้าใครที่มีรูปโปรไฟล์ที่ดูดีๆนะคะ หล่อหล่อประดุจนายแบบหรือลาดานะคะ หรือ เหมือนนักธุรกิจ อันนี้ให้เรามองข้ามผ่านไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องสนใจค่ะ แล้วก็อีกพวกหนึ่งนะคะ ข้อที่2นะคะ ก็คือพวกที่ใส่ชุดยูนิฟอร์มนะคะ อาจจะเป็นชุดกาวคุณหมอ ชุดตำรวจ ชุดทหารที่มียศสูงๆนะคะ หรือเป็นพวกนักวิศวกร หรือพวกนักบินอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้ 80-90% นะ ที่พี่กันมองว่าเป็นพวก scammer นะคะ แต่ว่าคนกลุ่มนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีอยู่จริงนะ เขาอาจจะมีตัวตน แต่ว่า ฝรั่งเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่เอาชุดยูนิฟอร์มมา ทำอะไรแบบเหมือน ลงเป็นรูปโปรไฟล์ในเว็บหาคู่นะคะ เพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขาจะ เป็นประเภทที่ไม่ค่อยโอ้อวด แล้วเขาก็ ต้องการผู้หญิงที่รักเขาที่ตัวตนของเขาไม่ใช่ด้วยเงินทองหรือว่าที่ ยศหรือว่าที่ตำแหน่งนะคะ คนที่เป็นคนจริงๆนะคะ ให้เราสังเกตนะ โปรไฟล์จะธรรมดาธรรมดานะคะ จะไม่ perfect อะไรบางครั้งก็แบบว่า ถ่ายรูปก็แบบว่า ชัดบ้างเบลอบ้าง หรือแบบใส่ชุดสบายๆ ชุด relax อะค่ะ กางเกงยีนขาสั้นหรือเสื้อยืดอะไรพวกนี้ค่ะ เขาจะไม่แบบ เอาชุดยูนิฟอร์มมาทำอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเราเห็น รูปโปรไฟล์ที่เป็นธรรมดาอะไรพวกนี้นะคะ ให้เราทักเข้าไปเลยค่ะ ยังไงก็ให้สบายใจว่า เนี่ย ไม่ใช่ scammer นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มี scammer นะคะ อาจจะมีค่ะ แต่ว่ายังไงก็นะ 90% แหละที่เป็นคนธรรมดานะ อันนี้ในฐานะที่พี่กันเคยมีประสบการณ์ตรงนี้มาก่อนนะคะ ก็ให้เราทักไปคุยนะคะ คุยได้สัก 3-4 วันหรือ 1 สัปดาห์ ให้เราพยายามดึงเขาไปคุยวิดีโอคอลให้ได้นะคะ เพราะการคุยวิดีโอคอลจะเป็นการยืนยันตัวตนได้เกือบ 100% นะคะ ว่านี่คือคนจริง มีตัวตนจริงนะ ไม่ใช่พวก scammer นะคะ แล้วก็ถ้าถูกใจนะ สเปคตรงกับที่เราต้องการก็ไปต่อ แต่ถ้าไม่ถูกใจก็บล็อกค่ะนะ แล้วก็เรื่อง mindset ก็อันนั้นไปเรียนรู้กันทีหลังนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ